สำหรับสาขาวิชาดนตรีแจ๊สในส่วนของผู้สอนทั้งอาจารย์ประจำหลักสูตรอาจารย์พิเศษของหลักสูตรเราเนี่ยเป็นตัวจริงในด้านอุตสาหกรรมดนตรีเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงทั้งในระดับชาติและนานาชาติ จุดเด่นสาขาวิชาดนตรีแจ๊สในเรื่องของการบูรณาการความรู้ทั้งทางด้านทฤษฎีแล้วก็ความรู้ทางด้านในการปฏิบัตินั่นหมายความว่าผู้เรียนที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรของเราจะได้รับองค์ความรู้นะครับทั้งภาคส่วนที่เป็นทฤษฎีดนตรีแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติดนตรีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีเนื้อหาที่เน้นการปฏิบัติจริงนั่นหมายความว่าผู้เรียนที่เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการเรียนในลักษณะของการบรรยายการเลคเชอร์แล้วเนี่ยจะได้มีการเรียนในลักษณะของการปฏิบัติควบคู่จริงนะครับ
สาขาแจ๊สเรามุ่งเน้นไปที่การสร้างสรรค์ครับ วิธีการใหม่ๆ วิธีการแต่งเพลง วิธีการซ้อม วิธีการสร้างแนวความคิดหรือวิธีฝึกซ้อมของตัวเอง จะสามารถนำไปพัฒนาแนวทางในการประกอบอาชีพได้เยอะมาก จบไปจะเป็นศิลปินแจ๊ส มีอัลบั้มของตัวเอง แต่งเพลงเล่นเอง ออกทัวร์คอนเสิร์ต หรือไม่ก็อีกสายหนึ่งอาจจะเป็น composer ชอบแต่งเพลง ชอบ arrange ไปทำงานในค่ายเพลง ก็คืออยู่กับการศึกษาเป็นคุณครู ทำเวิร์กช็อป ทำคลิปเว็บไซต์ให้เหมาะสมกับวิธีการในอนาคตครับผม
น้องๆจะต้องเตรียมตัวส่วนของความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับบริบทดนตรีแจ๊สก็จะเป็นทักษะใหญ่ๆด้วยกันสามส่วนนะครับหนึ่งก็คือทักษะความรู้ทางด้านทฤษฎีดนตรีทักษะความรู้ความสามารถทางด้านโสตทักษะจุดเน้นพิเศษก็คือในเรื่องของความสามารถในการปฏิบัติเครื่องดนตรีสาขาวิชาแจ๊สเราเนี่ยเรามีกลุ่มของเครื่องดนตรีทั้งหมดอยู่ด้วยกันหกกลุ่มนะครับประกอบไปด้วยเครื่องเป่าแซกโซโฟนทรัมเป็ตทรอมโบนที่สองคือเปียโนสามคือกีตาร์สี่คือเบสนะครับห้าคือกลองชุดนะครับแล้วสุดท้ายก็คือเอกขับร้องก็จะเป็นตัวสามส่วนใหญ่ๆที่เป็นการเน้นในเรื่องของพื้นฐานในการสอบเข้า สำหรับช่องทางในการเข้าศึกษาต่อนะน้องๆก็สามารถดูรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการรับสมัครเข้าได้ในเว็บไซต์ของคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิก ดอท เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับอันนี้ก็เป็นมีจะมีข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในการสอบเข้าและในช่องทางในการรับสมัครเข้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย เอส ยู ที แคส นะครับ น้องๆจะสามารถติดตามตัว Facebook Fanpage YouTube ของคณะดุริยางคศาสตร์น้องๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เชิญชวนให้มาสมัครสาขาวิชาดนตรีแจ๊สคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งเรามีความพร้อมทั้งในส่วนของบุคลากรหลักสูตรกิจกรรมเสริมการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะสามารถพัฒนาให้น้องๆเป็นนักดนตรีแจ๊สที่เป็นมืออาชีพมีความคิดสร้างสรรค์ครับแล้วก็สามารถผลิตผลงานที่มีคุณภาพสู่สังคมไทยครับ